สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับ ณ วินาทีนี้มีระเบิดเวลาลูกใหญ่กำลังนับถอยหลังอยู่ในใจกลางกองทัพกัมพูชา และมันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะพลิกชะตากรรมของระบบฮุนไปตลอดกาลเรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าไม่ใช่แค่ความขัดแย้งตามแนวชายแดน แต่มันเป็นรอยร้าวที่เกิดขึ้นจากภายใน จากหน่วยทหารที่ได้ชื่อว่าเป็นหัวใจและเป็นเกราะกำบังของตระกูลฮุน นั่นคือหน่วยบัญชาการองครักษ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อ BHQ ลองคิดดูสิครับ ทหารหน่วยที่ได้ชื่อว่าเป็นลูกรัก ได้รับการดูแลดีที่สุด มีอาวุธทันสมัยที่สุดกลับถูกส่งไปตายในสนามรบ และที่น่าตกใจยิ่งกว่า คือคำสั่งที่เลือดเย็นที่สุดเท่าที่ทหารคนหนึ่งจะจินตนาการได้ เก็บปืนกลับมาแต่ทิ้งศพไว้ตรงนั้น คำสั่งนี้ได้จุดไฟแห่งความแค้นให้ลุกโชนขึ้น และอาจนำไปสู่สถานการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าฟางเส้นสุดท้ายเส้นนี้จะทำให้กองทัพเขมรลุกขึ้นมาสู้กับรัฐบาลของตัวเองหรือไม่ ติดตามชมได้เลยครับก่อนจะไปถึงจุดแตกหัก เราต้องเข้าใจก่อนว่าดินปืนแห่งความไม่พอใจในกองทัพกัมพูชานั้น มันถูกอัดแน่นมานานแล้วครับ ทหารตามแนวหน้าต้องทนทุกข์อยู่กับสภาพที่ขาดแคลน พวกเขาถูกส่งไปเสี่ยงชีวิตด้วยอาวุธที่เก่าเขลอะในขณะที่เหลือบมองไปยังหน่วยทหารของชนชั้นนำที่เพียบพร้อมทุกอย่าง ความรู้สึกมันเหมือนเป็นพลเมืองชั้นสองในกองทัพเดียวกัน มันได้กัดกินหัวใจพวกเขามาตลอด ซ้ำร้ายกว่านั้นเงินเดือนอันน้อยนิดยังถูกปล้นไปต่อหน้าต่อตา ถูกหักเข้าพรรคการเมืองอย่างไม่เต็มใจ แต่สิ่งที่ทำลายศักดิ์ศรีของพวกเขาจนหมดสิ้น คือการที่ผู้นำของเขาเองกลับไม่เคยเห็นคุณค่าชีวิตของทหารที่เสียสละชีพเลย ภาพที่ทหารไทยต้องช่วยกันเก็บศพเขมรที่ถูกทอดทิ้งให้เน่าเปื่อย มันคือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดเกินบรรยาย ศัตรูในสนามรบยังให้เกียรติผู้ตายมากกว่านายของตัวเองเสียอีก ความแค้นเหล่านี้คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่รอวันปะทุเท่านั้นครับ และแล้วเชื้อเพลิงก็ได้เจอกับน้ำมัน เมื่อข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวแพร่สะพัดออกมาว่าแม้แต่หน่วยองครักษ์ส่วนตัวของฮุนเซน หรือหน่วย BHQ ก็ถูกส่งไปตายอย่างไม่ใยดีในสนามรบชายแดนไทย ท่านผู้ชมครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน่วย BHQ ไม่ใช่แค่หน่วยทหารธรรมดา พวกเขาคือปราการด่านสุดท้าย เป็นกองทัพส่วนตัวที่คัดมาเพื่อปกป้องตระกูลฮุนโดยเฉพาะ มีความภักดีอย่างสูงสุด ได้รับการฝึกที่ดีที่สุด และมีอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุด พวกเขาคือสัญลักษณ์ของอำนาจและความแข็งแกร่งของระบบฮุน การที่ทหารหน่วยนี้ต้องมาประสบชะตากรรมไม่ต่างจากทหารเกณฑ์ทั่วไป มันจึงเป็นเรื่องที่สะเทือนความเชื่อมั่นไปทั้งกองทัพ แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจุดเดือดที่แท้จริง คือคำสั่งที่ถูกกล่าวหาว่ามาจากฮุนเซนโดยตรง คำสั่งที่ตีราคาของกระบอกปืนให้สูงกว่าชีวิตของทหาร มีรายงานว่าเขาออกคำสั่งให้เก็บอาวุธปืนของทหาร BHQ ที่เสียชีวิตกลับมาให้หมด แต่ให้ทิ้งร่างไร้วิญญาณของพวกเขาไว้ที่นั่น การกระทำเช่นนี้มันโหดร้ายเกินกว่าที่ใครจะรับได้ มันคือการตบหน้าทหารทั้งกองทัพอย่างแรง และประกาศอย่างชัดเจนว่าในสายตาของผู้นำพวกเขาเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่ใช้แล้วทิ้งเท่านั้นไม่ว่าคุณจะภักดีแค่ไหนก็ตาม ความภักดีก็อาจแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นในชั่วข้ามคืน นี่คือวิกฤตศรัทธาที่ร้ายแรงที่สุดที่ระบอบฮุนเซนเคยเผชิญ เพราะมันเกิดขึ้นกับหน่วยที่พวกเขาไว้ใจที่สุด และมันเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจที่เปราะบางที่สุดเช่นกัน ฮุนมาเน็ตเป็นผู้นำใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่อำนาจกำลังเจอกับบททดสอบที่หนักหนาสาหัสที่สุดในชีวิตทางการเมืองของเขา แม้จะมีดีกรีจากเวสต์พอยต์แต่บารมีคือสิ่งที่สร้างไม่ได้ในวันเดียว การพ่ายแพ้ในสนามรบและการจัดการวิกฤตศรัทธาในกองทัพที่ล้มเหลวกำลังทำให้นายทหารระดับสูงจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของเขา พวกเขาจะยอมฝากชีวิตและอนาคตของชาติไว้กับผู้นำที่ปล่อยให้ทหารคนโปรดของพ่อตัวเองถูกทิ้งให้ตายอย่างน่าอนาถจริงหรือ และนี่คือจุดที่นำเราไปสู่ฉากทัศนะที่น่ากลัว สงครามกลางเมือง ลองหลับตานึกภาพตามนะครับ วันที่ประชาชนชาวกัมพูชาที่สิ้นหวังและอดอยากลุกฮือขึ้นมาประท้วงเต็มถนน รัฐบาลของฮุนมาเน็ตสั่งให้กองทัพแห่งชาติหรือ อาร์ ซี เอ เอฟ ออกมาปราบปรามประชาชน แต่ในวันนั้นทหารเหล่านั้นจะทำตามคำสั่งหรือไม่ ทหารที่ในใจเต็มไปด้วยความแค้นจากการถูกกดขี่ การเห็นเพื่อนตายอย่างไร้เกียรติ และการถูกผู้นำหักหลัง พวกเขาจะยอมยิงใส่ประชาชนที่เป็นเพื่อนร่วมชาติจริงหรือ หรือพวกเขาจะเลือกที่จะหันกระบอกปืนเข้าใส่ศัตรูที่แท้จริง นั่นคือกองทัพส่วนตัวของตระกูลฮุนอย่างหน่วย BHQ มันอาจกลายเป็นภาพของรั้วของชาติที่ต้องต่อสู้กับรั้วของตระกูลฮุน กองทัพของประชาชนประทะกับกองทัพของเผด็จการ นี่คือภาพของความล่มสลายโดยสมบูรณ์ ที่มีต้นตอมาจากความโลภและความเห็นแก่ตัวของคนเพียงกลุ่มเดียว เรามาส่องคอมเมนต์ของคนไทยกันบ้างครับ ว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ ถูกต้องที่สุดฮุนกับลูกๆให้ค่าความเป็นคนเฉพาะพวกมันเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ เอาเลยทหารเขมรทั้งหลาย จัดการตระกูลฮุนให้มอดไหม้เลย ให้หนักกว่าเนปาล คอมเมนต์ต่อมาครับ กรรมที่ฮุนเซนทำกับคนไทย คนเขมร คนชาติอื่นๆกำลังสนองพวกมัน รอดูอยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็คงดี เพราะ BHQ คือทหารองครักษ์ มีทหารหน่วยนี้เท่านั้นที่จะล้มตระกูลฮุนได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตราบใดที่ตระกูลฮุนยังตอบสนองจีนได้ และจีนไม่ไฟเขียวให้โค่นตระกูลฮุน บอกได้เลยว่ายากมากที่จะโค่นตระกูลนี้ได้ เพราะตระกูลฮุนเคยคุมแคนโบเดียอย่างเบ็ดเสร็จ เด็ดขาดทั้งทหาร ตำรวจ ข้าราชการ สื่อและธุรกิจ และมีเงินอย่างมหาศาล แกไม่เดือดร้อนเลย เหมือนที่แกบอกไว้ต่อให้ปิดด่านร้อยปีแกก็อยู่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ BHQ รวมทหารแนวหน้าตายไป สี่พัน กว่าคน ไม่ยอมเก็บร่างทหาร เก็บแต่อาวุธญาติติดต่อก็ไม่ได้สมควรอยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เห็นด้วยกับทหารเขมรที่เริ่มคิดได้และเข้าใจถึงความจริงนะ ก่อรัฐประหารเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อไหร่ตระกูลฮุนหมดอำนาจ ความสงบสุขเกิดขึ้นแน่ระหว่างไทยเขมร ประชาชนเขมรไม่เอาหรือครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ การปฏิญาณตนของ BHQ มันกินไม่อิ่มหรอกครับ ถ้าไม่มีเงินเดือนให้ไปนานๆ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับ ที่ BHQ จะปฏิวัติ เพราะว่าประชาชนก็เป็นญาติพี่น้องของ BHQ เหมือนกัน ต่อมาคอมเมนต์สุดท้ายครับ พวก BHQ ไม่ได้ภักดีต่อฮุนเซนหรอก แต่มันได้รับเลี้ยงดูอย่างดี ผิดกับคนอื่น มันเลยรู้สึกตัวเองพิเศษและสูงกว่าคนอื่น ถ้าวันหนึ่งมาตรฐานค่าตอบแทนลดลง มันก็ไม่จำเป็นต้องภักดีกับฮุนเซนอีกต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม จบไปแล้วกับตัวอย่างคอมเมนต์จากพี่น้องชาวไทยที่ผมนำมาเล่าให้ฟังครับ เห็นได้ชัดว่าบัลลังก์ของตระกูลฮุนกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง และศัตรูที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นเงาของการกระทำในอดีตของพวกเขาที่กำลังย้อนกลับมาทวงคืน ความไม่ไว้วางใจที่พวกเขาหว่านไว้ในกองทัพกำลังเติบโตขึ้นเป็นต้นไม้พิษที่พร้อมจะทำลายพวกเขาได้ทุกเมื่อ อนาคตของกัมพูชาและบัลลังก์ของตระกูลฮุนจะลงเอยอย่างไร คงมีแค่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Thailand Story Today ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเข้มข้นในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ